วันนี้พาพี่น้องทีมงานหัวมังกร มากราบไหว้หลวงพ่อรวย ที่วัดตะโก อำเภอภาชี พระนครศรีอยุธยา
เห็นรถทัวร์ออกมาแสดงว่า
ครับ ในช่วง เดินทางเข้ามา ตั้งแต่ปากทางก็จะเห็นรถทัวร์ มาแล้ว
ยาวไป
ก็ จะเห็นได้ว่า
ไหนเราไปไหน แถวนี้บอกครับ
มีผู้คนมีรถจอดก่อนหน้าเรา ค่อนข้างเยอะนะครับบริเวณกว้างมากนะครับบริเวณวัดเนี่ย อันนี้คือเลือกมาเข้า ที่สุดท้าย ก็ยังไม่รู้ว่า เรามาจอดณตรงไหน เสร็จแล้วก็พากันเดิน ผ่านไปเดินไปเรื่อยๆใน ระหว่างทางนะครับผู้คนเยอะแยะ นะครับนี่ เป็น บารมีเป็นแรงศรัทธาของพี่น้องที่มาเยี่ยมชมเห็นนักเรียน หลากหลายเลยนะครับนักเรียนก็มา เห็น รถทัวร์ที่ เห็นคณะครูจูงมือเด็กนักเรียนค่อนข้าง เยอะนะครับ นี่ ก็ เป็นพื้นที่ภายในบริเวณวัดตะโกนะครับกว้างขวาง มีที่ที่นั่งเป็นศาลาเป็นซุ้มๆนี่ก็เยอะ นะครับอันนี้เป็น ตรงศูนย์กลางที่เป็นสระ เป็นบ่อน้ำเป็นสระน้ำเนี่ยก็มีพญานาคล้อมรอบนะครับ แล้วก็ เราก็เลือกออกทางซ้ายเดินไป จุดที่ มีการ บูชามีการขายของที่ระลึกนะครับ มาดูของที่ระลึก ทีมงานหัวมังกรก็ มีความสุขสนุกสนานไปครับ มาเห็น วัตถุมงคลเป็นเหรียญเป็น เหรียญหลายรุ่นแล้วก็ของที่ระลึกของฝาก ที่เป็น ความศรัทธา ทางด้านจิตใจ นะครับ ในเหรียญ รุ่น แต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะครับราคาก็จะไม่เหมือนกัน นี้เราได้เหรียญรุ่นชนะจน กับเหรียญ100 ปี นะครับวันนี้ ทีมงานเลือกที่จะบูชา มาเพื่อเป็นสิริมงคล นะครับ ก็มีหลายอย่างนะครับ เสร็จแล้วก็เดินทางต่อมี เราได้สอบถามว่ามีที่ไหว้ หลวงพ่ออยู่2จุด ก็เดินมาตาม หัวมังกร หัวพญานาคนะครับหัวพญานาค ก็เวลาน้อยนะครับใน วันนี้ไม่ได้เดิน ดูหลายที่หลายทาง แต่ว่าก็จะ มาดูจุดสำคัญสำคัญ ภายในวัดเพื่อให้ พวกเราได้ กราบไหว้ขอพร เดินทาง ไปด้วยความ อิ่มอกอิ่มใจนะครับ พอเข้ามา ในนี้ก็จะมี การ เป็นที่กราบไหว้อีกที่หนึ่งนะครับก็จะมีการ บูชา ตามจิตศรัทธาใส่ นำดอกไม้นำธูปเทียนเพื่อเข้าไปไหว้ต่อไป นะครับแต่ด้านข้างก็เต็มไปด้วย อาคารเป็นไปด้วยศาลาวัดเป็นไปด้วย หอที่ถือว่ายิ่งใหญ่มากนะครับ พอกราบไหว้จุดที่หนึ่งเสร็จก็พากันเดิน ย้อนไปที่ สังขารสรีระของ หลวงพ่อรวยนะครับที่อยู่ในหอระฆัง ไม่แน่ใจว่าจะพูดถูกไหมนะครับ ก็เดินย้อนกลับมาซึ่งเป็นจุดแรกที่เรา จอดรถในระหว่างทางก็ทั้ง ในวัดนี่ยังบูรณาปฏิสังขรณ์อยู่อย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นคนสวน คนทำงานสถานที่ นะครับ พอมาถึงก็เข้าไปใน หอระฆังซึ่งได้นำ สรีระสังขารของ หลวงตาไว้ที่นี่นะครับ เราก็ กับทีมงานเดินเข้าไปยัง บริเวณภายในก็บริเวณนี้ก็ ยัง เนืองแน่นไปด้วยผู้คน ค่อนข้างเยอะ นะครับ ค่อนข้างเยอะ ซึ่งเราจะไป กราบไหว้ สรีระสังขารท่าน ซึ่งอยู่ด้านนี้นะครับ เราพากันมา ต่างๆ ก็จะเห็น ผู้คน มาคอยนั่งถ่ายรูป ด้านหน้าของสรีระสังขารท่าน นะครับ ถือว่า วันนี้มาก็ เป็นพลังใจในการทำงาน นะครับวันนี้ปลาบปลื้มแล้วก็มีความสุขทางใจมาก เสร็จแล้วก็พากัน เดินทาง จะกลับนะครับซึ่งเป็นจุดสุดท้ายแต่ก็ เดินผ่านมาก็ได้ร่วมกันทำบุญ กับทางวัดนะครับ เพียงซึ่งเป็นจุดสุดท้ายที่ จะได้ลากลับ นะครับก็นี่คือ ทีมงานหัวมังกรครับได้มาชมพระบารมีของหลวงพ่อรวยครับ